สวัสดีค่ะ สวสูงวัยค่ะ วันนี้พวกเราพากันไปเที่ยวสวนแบงค์เบญจมาศอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ สวยงามมากค่ะ ดอกไม้หลากหลายสีต่างสายพันธุ์นะคะ มานะคะ ใครยังไม่เคยมามาชมค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวนดอกไม้
อ่าสวยงามมากเลยค่ะ
มาเที่ยวสวนดอกไม้ค่ะ มากับแม่กาย แม่ตุ่ม แม่ติ๋ม <laughs> และก็แม่ตุ่น
ฮัลโหล
เอาเสื้อผ้าลงมาน้ำเนื้อ
สวยค่ะ คนสวยกับดอกไม้นะคะตอนนี้
สวยกว่าดอกไม้
คนสวยกับดอกไม้นะคะ
<laughs>
คอยเอามาบางสิบสุดนี่แหละ
เอามาสองต้นแล้ว
บัดนี้สุดที่เขาให้เอามาเสือกบ่เอามา
มาหลายๆคนเร็วๆ
เอาเดินมากกว่าสิ
เออ
มาพี่ตุลเล่าไทยอันคลิปอยู่
เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลย
ไปแล้วไปแล้วย่าไปแล้วกับไอ้ตู้อะนะ
ย่าสวัสดีค่ะย่า
เดินเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยมากค่ะ ดอกไม้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอามา
ดอกเบญจมาศเหรอเขาเรียกว่าดอกเบญจมาศไหม พี่เบนเข้าไปเลยค่ะ
โอ้
ความงาม
พี่เบนเข้าไปเลย หนูถ่ายวิดีโออยู่
สุดงามป่านนี้ต้องได้เอาไว้
ไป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 
ไปต้องการกระตาหน่อย
ไปรวมกัน
เข้าไปฝ้าวเข้าไป
อยู่อยู่ตรงนั้นล่ะย่าย่าอยู่ตรงนั้น
งามคือหยังนี่
เออ อยู่ตรงนั้น
ละเกละกะ
พี่ประเภทเจ้าจะเหยียบดอกไม้เขาเด้อ
โอ้ยงามหลายงามหลาย
ละเกะละกามะงอเสือละออนโอย
เออ
ผู้ลังคนได้ซื้อหมวกใหม่เด้อ
อยู่อยู่กลางได้อยู่
สอง
สองคน
เออเอา
แม่วิทย์ทักทายกล้องหน่อย
ไปเรื่อยๆไปสิ
แม่วิทย์ขอถ่ายวิดีโอ
ทักทายกล้องหน่อย สวสูงวัยค่ะ
เห็นบ่คันเจ้าบ่มีหมวกเจ้าก็สิบ่คือหมู่
โอ้ย สวยกว่าดอกไม้ค่ะ
ยายประเภท
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สวยกว่าดอกไม้ค่ะ
เอามุมนี้
เอ สวยมากค่ะ สวยมาก สวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีมานะคะ
เอาผู้ใดก้มอยู่หั่นนะ เอา
มาชมได้เลยนะคะ ของสวยๆ งามๆ
อุปกรณ์ย่าย่านั่นต้องติดโตตลอด
ของจังหวัดอุดรธานี
อุปกรณ์ในการถ่ายภาพนะ
ชูสามนิ้วหน่อย
เอาขบวน
อ้าว
อย่าเด้ออย่าเด้อขบวนเปลี่ยนแว่นตาไม่ต้องสามแบบนี้ไอเฮียทู่
ตายบ่ อยากไปอยู่ไป นักศึกษาร้องภาษาอังกฤษอีกแล้วครับ ไอ้ไอ้ทู อาจารย์จิโรจน์
สวสวยตลอดวันค่ะ สวสวยตลอดวันนะคะ เอาแล้วคุณตุ่นทำไมไม่เอาแว่นขาวลงมา
เอา
กระเป๋าว่างไปผลข้างนอก
ยายยาย <laughs> นางพญาผมขาว
นั่งพยาผม ไปตั้งใส่ดอกไม้เขา
ใช่แล้วผู้ใดมีกระเป๋านี่เขาบ่อนุเขายังบ่ให้เอาออก
ว่า
มือจะเอาไอ้ไส
กระเป๋าไป
ย่าเตรียมพร้อมอย่าไปง้มหาตานั่น
มาพี่ตุ๊
เขาถ่ายรูปมากๆมันไปง้มหาแว่นอยู่วะนี่
บางคอยได้บาทนี่
เอ้า
มา
ไปจังไดครับ
เอา
นะพ่อพ่อพ่อ มาเลี้ยงแถวขึ้นนักเรียนแถว
จ้องมา
เอาจับมือกันแม่พี่เพนจับ
เพชร เพชรเอามา ก็ต้องจับกระเป๋าดอก
จับมือ
บันชูที่มองกล้อง โอ้คืองามแท้ที่ได้คอยสิได้เข้าบัดนี้
มาแม่
ไปแม่ไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ่ะ
ไม่เอากล้องนี้ถ่ายก็ได้
เราจะเข้าไปมองใด
เดี๋ยวประตู
มันสิบ่ได้หมด
ได้ไหน ได้ไหนบอก
สีเสื้อกับสีดอกไม้
เท่ากันหน่อยจัดแถวนี้ไหม
เห็ดจ้าเอ
มันได้จะต้นบ่ได้
เสีย
ได้ได้ต้นมาได้
ย่อลงบ่สีดอกไม้
จับดอกไม้
ดอกไม้
มัน
เอาดอกไม้แล้วบังเจ้าของโอ้เป็นปลาดอกไม้
สวยมาก
งามอีหลีได้นี่
สวยจริงๆ
เดี๋ยวบัดนี้เอา
ไปไปติมเข้าไป
เอาทีละเดียว
ติดไม่ได้ลูก ทีละเดียวเดียว ผู้ถือไทยก็ขึ้นว่าเจ้าของงามแล้วเดี๋ยว หลงเสาถ้าได้ผู้
เอาอันนี้วิดีโอ
เอาคุณต้นไล่
ฮัลโหล
อันนี้ อันนี้วิดีโอบกมือทักทายหน่อย
วันนี้มา
สวยทุกวันสวยตลอดวัน
เที่ยวที่สวน
สวสวยตลอดวัน
แบงค์เบญจมาศนะคะ
สุดยอดค่ะ
ไม่ต้องไปถึงม่อนแจ่มก็สวยได้นะคะ
สุดยอดค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
จุดมาไทยหน่อยนะ
ใส่ดู
สวยมากค่ะ ดอกไม้ สวยมาก
ยับไปยับไป
สวยมากค่ะ
จะได้ย่างสวยงามเลย
คนก็สวย
ดอกไม้งำคนค่ะ มามามาอย่าไปห่าง
เสื้องำดอกไม้
คนงาม
เขาเขาค่อย
ค่ะ
ดอกไม้
ค่อยน้ำแน่ค่ะ
มามามามนเข้ามา
สวยมาก
น้ำแน่ค่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อยากให้ทุกๆคนมาเยี่ยมชมนะคะ
เห็นมือทุกคนไปพี่สายพี่สายยกมือ
สวยมากค่ะดอกไม้
เห็นบ่นี่ข่อยบ่เห็นเจ้าของ
ใส่เจ้าอยู่ใส่
ยิ่งฤดูนี้ค่ะ ฤดูหนาวดอกไม้จะสวยมากค่ะ
งงอ่ะ เอายกยกมือ นี่ละสีงาม
สวยมากค่ะ มานะคะ ใครอยากมาชมของสวยๆ งามๆ ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีมาก ต้นยางเขียวชอุ่มชุ่มชื่น
สุดยอดเลย สุดยอด
เรากำลังจะมาถ่ายที่แปลง
ทานตะวัน
ทานตะวัน เอาไปยายเข้าไป เข้าไปยาย ยืน ยืน สีชมพูแข่งกับสีเหลืองดู
ใจ เอาเอาหน้าออกมา
แม่จุ๋มต้องถ่ายแนวนอน สวยมากค่ะ อู้ถ้ามันบานเต็มหมดยิ่งจะสวยเนาะ
เอาเงยหน้าขึ้น
นี่ยังบานไม่เต็มที่เท่าไหร่
เดี๋ยวมันกลายเป็นวิดีโอ
สวยมากค่ะ สวยมากจังหวัดอุดรนะคะ
เอาตูมเข้ามา
จังหวัดอุดรธานีค่ะ สวนแบงค์เบญจมาศ
ไปไปเอาเลือกเอาดอก ไปไปยืน
แต่สีเสื้อของแม่ๆก็กินขาดนะ
พอดีกับหนาเจ้าของ
<laughs> สีเสื้อของแม่ๆนี่กินขาด <laughs> โอ้โห ดอกทานตะวันนี่ใหญ่มาก
กล้องมันขยายให้
มาแม่มาแม่
มาแม่ มาแม่
ตอนนี้ถ่ายวิดีโอก่อนทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวยกว่าดอกไม้
แม่แม่เที่ยวชมสวนดอกไม
เสื้อแม่แม่น่ะงำดอกไม้หมด
้
เสื้อแม่แม่งามดอกไม้หมดเลย
เลย สว
สวยตลอดวัน
ปางตาย
ยังเกาะ
ข้ามแอลข้ามแอล
ศูนย์ถือถ้าศูนย์
มานะคะ สวนดอกไม้ที่จังหวัดอุดรธานี
เออเอามา
เออ
อย่าไปจับของผู้อื่นจับของเจ้าของ
เออ จับของเจ้าของ
ได้ละล่าโอ้ยได้ละล่ามาดึงไว้ไว้อยู่ วันทูที่
<laughs>
เออ เบลลี่ยังอยู่
สีม่วงกับสีชมพู สวยมาก
เอามาดิมาเอาน้ำกันด้วยงามอีหลี
เออน้ำกัน
สวยจริงๆ
บ่
ว่าอยากให้อยู่แถวเดียวแล้วโพด
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปนั่น
เดี๋ยวเอาอีกเอาตรงนี้ก่อน
ผู้ลังคนย่อกับบ่ได้
ไปย่อเข้าบ่ได้เลย สายย่อมาสิ สายย่อบ่ได้ บ่เป็นสายย่อ
มันบังพี่ชูจะออกมา มันบัง
บังเงา
เออ มันบังอันเนี่ย
ออกไปอีก
หน้าข่อยขึ้นใหญ่ค่ะ
ออกมาค่ะ ต้องออกมา
เอาก็หงเมื่อติ
ได้ไหม ได้แล้วค่ะ หน้าแจ่มทุกคนเอา
สายย่อ
บังไหมบังไหมบัง บังไหม
หาหาตำแหน่ง
วันทูที่
อยู่บ่อนะคุณ คุณจะไปถึงหนองวัวซอยังไง
เจ้าบ่ต้องอันนั้นเจ้าบ่ต้องเว้าน้ำเล่าโทษนี่ต้องเว้าน้ำข่อย
คุณไปไม่ถึง
บ่รู้จักดอก
ให้เราเว้าน้ำข่อยเขาจะหูทิศ
ฟังไอ้ฟังไอ้บูเว้ากูก็บ่รู้เรื่องแล้ว
ร้านเล็กๆเอาเบาน้ำใจ
ไอ้
เอานี่เปล่า
ซื้อความถูกวะนี่ ร้านอะไร
ไป
ร้านอะไร
สวยอ่ะ
ดอกดาวเรืองค่ะ ดาวเรือง รุ่งเรือง
เขารอบนี้เฮาเขาสองรอบ
ดาวเรืองเจริญรุ่งเรือง
เราขอยืมเพื่อนคนละคนเป็นเลย ยืมท่านไทย
ไปเข้าไป
สว
สวค่ะ สวยตลอดวัน ได้ค่ะได้
พวกนี้ก็อยาก
งั้นก็อยากกล้าว่ะไม่กล้าพูด
คิดเหมือนกันค่ะ
ให้เพิ่นอยู่กลางซะไปให้เพิ่นอยู่กลาง
ให้เพื่อนยืน
เออผู้ชายเพิ่นน้อยให้เพิ่นอยู่กลาง
อุดรนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุดรมาจากไหนล่ะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากแปดริ้วฉะเชิงเทราครับ
โอ้
โอ้
มันมาไกลตัวนี่เราเป็นเจ้าภาพในการถ่ายภาพไป
กลางเลยค่ะ
เป็นเจ้าภาพในการถ่ายภาพไป
สวสูงวัย
เข้ากันไปตัว
ยูทูบเบอร์นะคะ
เออผมก็เข้า
<laughs> ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่องชื่ออะไรอะครับ
สวจุดแล้วก็สูงวัย
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปกด subscribe ครับ
ชื่อช่องกับว่ามีผู้ติดตามแล้ว
เข้าหน่อยครับเข้าหน่อยครับ
มามา
แป๊บหนึ่งค่ะ อำเภอหนองวัวซอไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ หนองวัวซออุดรธานีสวนแบงค์เบญจมาศค่ะ สวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศ จากสีบานเย็นก็เป็นลายแดงค่ะ สวยมาก สวยมากมาก สวยมากมาก
แล้วก็แล้วก็ถ่ายพวกกันนะ
เนาะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะวันนี้ แม่แม่จากบานเย็นก็เปลี่ยนเป็น ลายดอกแดง <laughs> แต่ละคนไม่มีใครยอมใครนะคะ ส่วนมากที่นี่จะเน้น เบญจมาศเนาะ ใช่ไหมพี่ เบญจมาศเป็นหลักแต่หลากสีนะคะเบญจมาศ เออเจ้าของสวนชื่อแบงค์เหรอ แบงค์ แม่แม่ขึ้นสะพาน <laughs>
ไปรวม
อารูนั่งนะคะ
เงยหน้าขึ้น
จับพาอยู่
เสื้อ
เดี๋ยวซุป
เสื้อกับ
สวย
ของทุก
เดี๋ยวทุกคนไปดิ
ย่างย่าง
ได้แล้ว
ออกมา
ไล่ออกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ ทาปากทำไม
หนึ่งสองเดี๋ยวจะฟ้าว หนึ่งสอง มีกล่องแค่ action
รูปสุดท้ายเราไม่พอ
รวมกันตัวแบบนี้
เออเออเดี๋ยวได้บรรจุคนจะกันค่อยร่วม ก็ละเอาทำซ้ำนั่นละ
แขนนาคืนตั้งเขา
จ้าเออหมวกคืนนิดนึง เออ
สั่นอะไรคะ
ตั้งแต่ผมยาวนี่งามเว้ย
อืมรูปแบบนี้จะตัดจากเถื่อจ้ะ
เออยามไหนละหันตะผมเอาผมยังหันอีกแล้ว เป็นไงคะวุ่นวายดีไหมคะ วันนี้มีความสุขมากเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ สี่สิบ บาทนะคะ รูปร้อยร้อยรูปนี้สี่สิบบาท
ไอ้ตู้เอาหมวกขึ้นอีกหน่อยนึง เออ
จับหมวกข้างหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวจะฝ้าเอาเสือ นายทุนใหญ่ด้วย
ทุน
รุ่นใหญ่ได้นี่
ท่อน้ำเลี้ยงเขาเอิ้นนะ
ท่อน้ำเลี้ยง โซมกันลงมานะ
ท่อน้ำเลี้ยง ไปไหมพูดจ้าแบบนี้
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังค่อยได้ส้มกันเกาะ
จังว่าเอ้าคือไข่แต่เห็นสิก็ได้ติขาขึ้นแล้วว่ามันก็เป็นกฎไว้
ไปเดี๋ยวบัดนี้เอาขาเกณฑ์
เอาขาขึ้นโอ้
แน่ก็ยังบ่แล้วขาขึ้นคือเก่าล่ะ
สองขาเลยแบบนี้ เอาสิบ่ได้ไปเขาอีก
เฮาบ่ทันได้ขาลงว่าติ
หลายๆคนแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ อย่างน้อยๆก็ได้เห็นความสวยงามของดอกไม้ ความน่ารักของสวแต่ละคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะคะ สวนแบงค์เบญจมาศค่ะ ตำบลอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ